ครับ สวัสดีครับ อาคมนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว ซัมมิทฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ลูกค้านะครับ ครับ วันนี้เล็กมีรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นตัว Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า EL นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ลูกค้าครับ เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลนะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างเลยนะครับ ลูกค้า กุญแจรีโมทจะมาแบบนี้เลยนะครับ มีรีโมทหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจมาด้วยนะครับหนึ่งดอกนะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กอ่าเปิดประตูให้ดูเลยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถเปิดจากตัวรีโมทได้นะครับ กดแช่ครับ ประตูก็จะเปิดเลยนะครับ หรือเปิดตรงมือจับประตูก็ได้นะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ เปิดปิดได้นะครับสองข้างเลยนะครับ สะดวกสบายครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ มาพร้อมเบาะหนังแท้จากโรงงานด้วยนะครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ภายในตัวนี้เบาะหนังตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้า เป็นหนังแท้นะครับ มาพร้อมหน้าจอแล้วนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ครับ ตัว Honda Freed นะครับ รองรับน้ำมันถึง อี ยี่สิบ แล้วนะครับ ลูกค้า มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ลูกค้า ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเบาะสามแถวนะครับ ลูกค้ามีจอกลางนะครับ สวยเลยครับ ลูกค้า เบาะแถวสองนะครับ มีที่เท้าแขนสองข้างเลยนะครับ ลูกค้า นั่งสบายครับ เบาะแถวสองนะครับ สามารถอ่าปรับได้ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ เบาะคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นที่เปิดปิดประตูนะครับ ถ้าเปิดจากข้างในนะครับ ได้เลยนะครับ หน้าจอเป็นจอแท้จากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้า จอตรงกลางนะครับ มีจอสองจอนะครับ ด้านหน้าอีกหนึ่งจอนะครับ ครับ มาพร้อมแอร์ออโต้แล้วนะครับ ลูกค้า หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ลูกค้า มาพร้อมฟังก์ชันบนพวงมาลัย ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหกพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะครับ การันตีเรื่องไมล์แท้นะครับ ลูกค้า เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาชมรถได้นะครับ ครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า EL นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลนะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า สภาพสวยเลย รถมือเดียวครับ ลูกค้า ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ เป็นเบอร์โทรเล็กเลยนะครับ ลูกค้า ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ